แล้วเขาก็บอกบีบแตรใส่เฮ็ดอันไผล่ะ
คันเห็นรถแต่คือข่อยอยู่
โอ้ได้ยินไผนอบอกว่า
รถยนต์ คันบ่มีรถแต่คือข่อยบ่
แม่นไผบอกว่า เอาออดเอาออดสิเขาไปหาเจ้า
ไอ้ออดก็สิมาแต่ว่า
เออเอาออดว่า
บ่อยากเว้านำ เว้านำแน่
มาโซมานี่กัน
กินแล้วบ่ เออกินแล้ว
กินแล้วถอยออกท่านบ่ถอยออกแล้วลุยเลย
กินแล้วบ่
เอาแล้วเด้
โอ้ยไปกรีดยาง
1 ล้านบาทแล้วสิว่าร้อยแก้วนึงไง ก็สิว่าเงิน ด้วยใจ ที่บ้านของผมแต่ว่าใส่ถูกเลย ไปกินข้าวนะเขาบอก เขาจะเอากระมังมา ได้ไป ไป
มันจะกินหลายตัว เจ้าว่า กินว่าอยู่ใด เนี่ยเอากินให้มันลง
เขาสู้ยากหรอก เพราะว่าคอยไปเจิมมันแล้วไปเจิมไปแล้วไปเจิมมันแล้วโอ้ขวด ไปเจิมมาแล้ว เจิมยัง เจิมจนหักแตกเลย เจิมพัดพัดเออให้เขาลูกกับพัดไปละ
เด็กเสียงเอาอยู่โอ้ยอยู่ระยองให้กินย่านครับ แถวระยอง
อย่าเพิ่งสี อย่าเพิ่งสีก็สิว่าเอาไว้เอาเน็ตไว้เอาเน็ตไว้อย่าเพิ่งสีก็สิว่า เออมันสิว่า นั่นแหละแก
เสื้อแขนยาว ไม่กล้าใส่เสื้อแขนยาว
โอ้ยบ่ใส่ก็ลองเบิ่งเด้อเจ้า
ใส่บ่ได้หรอกคันอากาศจัง ซึมแท้ ใส่เสื้อแขนยาว
ต่อผู้วายชน และร่วมปฏิบัติบูชาทุกท่านประนมมือกราบขอบพระคุณครับ
ติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยา มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มีดก็มีดวัดออกไป
โอ้โห มีดเม่มเนี่ยนะ
เมวะสมิสตุสัพเพบุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา
ส่วนชื่อเสียงชั่วดี ไม่มีวาย เป็นที่หมายกล่าวขานนิรันดร นมัสการเถระทุกรูปทุกนามด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนท่านนายกทรงกฎทอง
เป็นไง
ขอบ ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ ครับ คุณแม่วิไลแล่จันทร์นะครับมอบซองตั้งตากับครอบครัวผู้วายชนจำนวน500 บาท ขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณนัทนาบาท เชิญครับ
อนิจจาวตสังขารังอุปาทวายตมิโน อุปาจิตวานิโรสันติเตสังโวปัสสโมสุโข สัพเพสัตตมรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวหังมริสามินันติเมเอถะสังสะโย
รายชื่อรายนามนะครับเมื่อท่านได้ยินชื่อท่านแล้ว ก็ให้เดินรับซองแล้วนำไปวางตามสถานที่จะได้จัดเตรียมเอาไว้ให้เสร็จแล้วก็กลับเข้าที่ เพื่อที่จะรอพระคุณเจ้าพิจารณาพร้อมกันในคราวเดียวนะครับ ครับเรียนเชิญคุณแม่สวยเปลิน คุณพ่อคำพองแร่จันทร์ คุณแม่วิไลแร่จันทร์ คุณพ่อบรบูรณ์ที่สานนท์คุณแม่ลอยที่สานนท์ เรียนเชิญครับ กลาง คุณแม่พิสมัยอักษรกลาง คุณพ่อสมชายเฮียงโป้งคุณแม่พันหญิงเฮียงโป้ง คุณพ่อสมยศครองวง คุณพ่อทองหล่อธงศรี คุณแม่อุไรธงศรี คุณพ่อเที่ยงนิคมคุณแม่สง่านิคม คุณพ่อประยูนนิคม เรียนเชิญครับ หนูเสียงวงภูทร คุณแม่วิจิตรแก้วพิลา คุณแม่พรพันธ์กุฏาตำรวจเอกบรรลือศักดิ์วิรัต คุณบรรจงอักษรกลางคุณดำรงอักษรกลาง คุณยุพาพรอักษรกลาง คุณทัดดาวสายไทยสงฆ์ เกียรติเชิญครับ ถวายพรหมทีคุณแม่ไพศาลพรหมที เรียนเชิญคุณพ่อบัวดวงใจคุณแม่ทองใบดวงใจ คุณแม่อัมพรพระโพ คุณแม่เบ้าศรีกุลหาด คุณแม่เถิงดวงใจ คุณพ่อคำมูนิคมคุณแม่เขียนนิคม คุณแม่บัวพาคำเสายมนา คุณหนูพิมพ์อักษรกลาง คุณพ่อนิตอักษรกลางคุณแม่จิตราอักษรกลาง เชิญครับ เชิญครับ ครับเรียนเชิญพี่น้องชุมชนโคกกลางทั้ง
อนิจจาวตสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันเต เตสังอุปาสโมสุโข สาเพสตามรันติ
จบชีวิต ถูกหรือผิด ก็ต้องจบ เป็นศพสิ้น จะฝากชื่อเสียงไว้ในแดนดิน ให้คนหมิ่นหรือสรรเสริญเจริญคุณ อันดีชั่วอยู่ที่เราเท่านั้นหนอ จิตตัวก่อเกิดกรรมทำให้วุ่น พดุงจิตมั่นไว้ในทางบุญ ไม่ขาดทุนจบชีวิตภัยจิตเอ่ย ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพ พิธีการในลำดับต่อไปจะเป็นการนำเรียนประวัติของคุณแม่ประกายอักษรกลางผู้วายชน เพื่อเป็นเกียรติและเป็นอนุสรณ์แด่ผู้วายชน ดังมีประวัติที่เรียบเรียงไว้พอสังเขปดังนี้ครับ จังหวัดขอนแก่น มาอยู่ที่บ้านโคกกุงตำบลศรีสุข อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น ประวัติทางด้านการศึกษา คุณแม่ประกายอักษรกลางเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนบ้านโคกกุงตำบลศรีสุข อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น กลางตำบลศรีชมพูอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดหนองคายในขณะนั้น ปัจจุบันก็เป็นจังหวัดบึงกาฬจนจบถึงปัจจุบัน ประวัติทางด้านการครองเรือน คุณแม่ประกายอักษรกลางสมรสกับคุณพ่อเทียมอักษรกลาง มีบุตรธิดาร่วมกัน3 คนดังนี้ คนที่ 1นายพินฟอร์มไทยสงฆ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 13 บ้านโคกกลางพัฒนาเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณพ่อธงชัยคำปูจูม อดีตรองนายกเรียนเชิญคุณพ่อวิไลศักดิ์แสนเทพอดีตผู้นำชุมชนหมู่ 14 บ้านโคกกลางสามัคคีเรียนเชิญครับ เรียนเชิญสบตวีระวันจันทร์ฝ่ายรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลศรีชมพูเรียนเชิญครับ เรียนเชิญผู้ใหญ่ประสิทธิ์หลาดจองศรี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9 ตำบลถ้ำเจริญเรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญพ่อครูอุไรการเจิมข้าราชการบำนาญเรียนเชิญครับ เรียนเชิญร้อยตำรวจเอกสุพรชัยธรรมคุณาภรณ์ ข้าราชการบำนาญเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณครูวิเชียรศรีสิงห์ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโคกกลางเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณพ่อทองปันเงินขาวตัวแทนร้านชายน้อยมินิมาร์ทและอนุสรณ์ซาวเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์
สังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปาชิตวานิรุญชันติเตสังอุปสโมสุโคสาเพสัตตามรันติจามาริงสุจามาริสเรตาเทวหังมาริสามินาติเมเอสสังเสโย
พระคุณเจ้าองค์เมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสกุล กราบนิมนต์พระอาจารย์สมานจันทศรีโรเป็นองค์พิจารณา กราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปาจิตวานิรุญชันติเตสังอุปสโมสุโคสาเพสัตตามรันติจามาริงสุจามาริสเรตาเทวหังมาริสามินาติเมเอสสังเสโย
านส่งบุญกุศลไปถึงผู้วายชนเรียนเชิญครับ
จาวัตสังขาราอุปาทวายธัมมิโนอุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโขสัพเพสัตตามรันติสังเวสเตอาเทสุสีวิชานังนาทีเมเอกสังโย
ให้น้อง ติดกระเป๋าติดยังไป ตัวนี้ของแท้ปากเกา
ครับพิธีแจกดอกประชุมเพลิงก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายของพิธีการในวันนี้ ครับเรียนเชิญทุกท่านครับ ครับโอกาสนี้ทางเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธี ท่านนายกทรงกฎทองคำพร้อมคณะผู้บริหารคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายพิธีการขอบพระคุณพ่อครูประเทศป่าจารี ขอบพระคุณพี่น้องชุมชนบ้านโคกกลาง ที่รักและเคารพทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงาน และร่วมด้วยช่วยกันในที่บ้านเจ้าภาพเพื่อร่วมรับประทานอาหารนะครับเพื่อเป็นการส่งบุญกุศลถึงผู้วายชน เสร็จแล้วขอท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพทั่วกันนะครับสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ของผมและฝ่ายพิธีการในวันนี้ก็คงจะหมดลงแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานสวัสดีครับ
ขาดก็มองไม่ได้
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธัมมากุศล ธัมมา อัพยากตา ธัมมา กตเมธัมมากุศลายสมิงสมัยเย คัมมะวจารังกุศลังเกตังอุปันนะโห ติโส มานาสสหคตัง ญาณสัมปโยตารูปาลัมมนังวะสัทธา ลัมมนังวะคันธาลัมมนังวะ ราสานัมมนังวะสมัยเย อัญเย ปิอาติปจิจจสมุปันนา รูปิโน ธัมม
อิเมตัมมากุศลา ปัญจขันธารูปขันธา ตกตัมโมรูปขันโท ยังเจนเจรูปะกดีตานาคตา